ชาร์ล็อต ออสตินเคยคิดถอดใจไม่อยากจะเป็นคนดังแล้วหลังเจอกระแสดราม่าอย่างหนักหน่วง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวงามที่ฮอตไม่แพ้กันสำหรับชาร์ล็อต ออสติน คู่จิ้นของอิงฟ้าวราหะ ที่โด่งดังตั้งแต่การประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 มาด้วยกัน เพราะความน่ารักและมีเสน่ห์ของชาร์ล็อตทำให้หลายคนหลงรัก และเอ็นดูตั้งแต่เข้ากองประกวดมาจนถึงปัจจุบันนี้ หากใครที่ติดตามก็จะเห็นว่าชาร์ล็อตนั้นพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร้องเพลงเก่ง แต่ก็มีความตั้งใจที่จะมอบความสุขให้กับแฟนคลับอยู่เสมอค่ะ เส้นทางในวงการบันเทิงและวงการนางงามของชาร์ล็อตกำลังไปด้วยดี แต่ทว่าตลอดทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่เสมอ อย่างล่าสุดค่ะก็มีเรื่องราวให้ชาร์ล็อต ออสตินถึงกับต้องหนักใจ โพสต์ตัดพ้อว่าขอโทษนะ ที่เป็นตัวปัญหา โลกไม่ได้ใจร้าย แต่คนอาจใจร้ายทำเอาแฟนคลับถึงกับใจแป้วไปตามๆกัน แต่ถึงจะเจอปัญหาหนักแค่ไหน ชาร์ล็อต ออสตินก็ยังคงมีรอยยิ้มให้กับแฟนคลับอยู่เสมอค่ะ และล่าสุดในขณะที่ไลฟ์สดนะคะ ชาร์ล็อตก็ได้เล่าว่าเธอนั้นมีวิธีการจัดการและผ่านปัญหามาได้อย่างไร เอาเป็นว่าไปฟังจากปากชาร์ล็อตกันเลยดีกว่าค่ะ
สิ่งดีๆดีกว่า แค่เราเปลี่ยนโฟกัส คำนี้แหละ หนูแค่ต้องเปลี่ยนโฟกัสใหม่ คำนี้เลยทำให้เรารู้สึกว่า โอเค เราต้องเปลี่ยนโฟกัสใหม่ ก็เลย ตอนนี้ใครจะว่าใครจะอะไร เธอว่าเรามาใช่ไหม มันแล้วแต่อารมณ์มากว่าเราจะเงียบ หรือเราจะว่ากลับ เพราะเราก็อยากให้รู้ว่า เราก็มีปากว่ากลับเหมือนกัน เราก็ไม่อยากยอมเป็นฝ่ายยอมอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย ถ้าไหนมันมากเกินจริงๆก็คงว่า แต่อันไหนมันแบบ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยอะ ก็ปล่อยอะ เพราะเราก็ต้องเข้าใจว่า การศึกษาทุกคนเราศึกษาได้หมดแล้ว แต่มารยาทอะ มันสอนกันไม่ได้ ในวันที่ แบบ จิตใจแย่มากๆอะ จะเป็นคนที่หายไปเลย แบบว่าหายไปเลยอะ หายไปจากสิ่งที่เราเจออะ อย่างเช่นเราเห็นอะไรแย่ๆในโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็จะไม่อยู่กับเราเลย หายไปเลย เพราะถ้ามันอยู่ปุ๊บ เราห้ามใจเต็มไม่ได้แน่ๆ เราต้องกลับมาอ่าน ต้องเข้ามาส่อง ต้องเข้ามาอะไร ก็เลยแบบตัดสินใจ บาย เก็บไว้ก่อน แล้วมันทำให้รู้ว่า คนมันก็ มีหลายแบบเนาะ มีรักก็ต้องมีไม่รักปกติ ขนาดเรายังไม่ชอบใครบางคนได้เลย เราก็รับมือไม่ทันหรอกกับอะไรที่มันเข้ามา แรกๆอ่ะ ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งจะมีคนรัก มีคนแบบ มีชื่อเสียงขนาดนี้อะ บางทีมันก็คิดเหมือนที่บอกพี่แป้งว่าแบบพี่แป้งหนูไม่อยากเป็นคนดังแล้วหนูแบบ หนูกลัวหนูรับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราไม่เคยเจอไง เราไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เราไม่ได้มีภูมิต้านทานในเรื่องของการเป็นคนแบบ คนเฟมัสอะ you know
เป็นกำลังใจให้กับสาวชาร์ล็อตด้วยนะคะ มีแฟนคลับที่น่ารักและคอยให้กำลังใจขนาดนี้ แน่นอนว่าสาวชาร์ล็อตต้องผ่านอุปสรรคไปได้แน่นอนค่ะ